สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนคลิปนี้พัดลมโซล่าเซลล์ตัวใหม่ของ Smart Tech รุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นพัดลมที่ใช้สำหรับในครัวเรือนเลยนะครับสามารถชาร์จไฟได้ สองแหล่งจ่ายก็คือจากแผงโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็จากไฟบ้านของเราเขามีทั้งอะแดปเตอร์ชาร์จไปให้นะครับแล้วก็ control ผ่านรีโมทนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งนะฮะเป็นพัดลมโซล่าเซลล์นะครับคือมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสองนะครับสายซ้ายขวาได้นะฮะสามสามารถฟังเพลงได้ผ่านบลูทูธในนี้สี่สามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ครับเดี๋ยวเรามาดูการประกอบกันก่อนกำลังไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ speed ความแรงของใบพัดพัดลมมีถึง สิบสอง ระดับครับการใช้งานสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ หกถึง สิบแปด ชั่วโมงเลยขึ้นอยู่กับความแรงของตัวพัดลมที่เราเปิดนะครับก็คือ speed ของมันนั่นเองวิธีการประกอบง่ายครับนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนพัดลมไฟฟ้าบ้านเลยเราทำการประกอบชุดฐานนะครับชุดมอเตอร์แล้วก็ชุดใบพัดสามขั้นตอนเดี๋ยวเรามาดูการประกอบกันก่อนครับข้างกล่องที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะครับ Smart Tech พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สิบหก นิ้ว รุ่นใหม่ใช้มอเตอร์ brushless สามารถฟังเพลงได้อันนี้คือหน้ากล่องอีกฝั่งหนึ่งมาดูฝั่งนี้ครับผมนะครับรุ่นของเขานะครับ แรงดันไฟขาเข้านะครับกำลังพัดลมคือ สิบห้า วัตต์แผงเนี่ยให้ถึง สามสิบ วัตต์เลยนะครับ สามารถปรับได้ สิบสอง ระดับนะครับน้ำหนักรวม หก กิโลกรัม ทั้งแพ็คลังนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะก่อน แผงโซล่าเซลล์นะครับ ฝาและใบพัด อันนี้ฐานพัดลม ตัวนี้คือตัวมอเตอร์พัดลม ตัวแผงเนี่ยประกอบขามาให้แล้วนะครับไม่ต้องมาเข้าประกอบอีกสามารถตั้งแบบนี้ได้แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ หมุนขันเข้าไปมันก็จะแน่นนะครับแข็งแรงมากนะฮะ สายแผงโซลาร์เซลล์ให้มายาว ห้า เมตร หยิบฐานขึ้นมานะครับ แล้วก็ ที่ใต้ฐานจะมีตัวเกลียวหมุนล็อกข้างใต้นะครับ หมุนออกมา สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวล็อกเข้าไปคืนนะครับ แบบนี้นะครับ แกะตัวมอเตอร์ครับ อ่านคู่มือเพิ่มเติมจะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะครับ รีโมทครับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้าน ใบพัดพัดลม ชุดฝาครอบนะครับข้างในตัวนี้จะมีข้อต่ออยู่นะครับเอามือล้วงไปแล้วดึงขึ้นมานะครับ ใส่สอดนี้เข้าไปเพื่อที่จะล็อกความสูงที่เราจะต้องการนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ จากนั้นเอาชุดมอเตอร์ครับสวมเข้าไป ข้างหลังชุดมอเตอร์จะมีน็อตอยู่นะครับ ให้เราทำการ คลายน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับจนสุดจากนั้นก็ขันน็อตเข้าไปเพื่อที่จะล็อกให้แน่น ลองดึงดูครับ ตัวนี้คลายขึ้นลงได้นะครับเพื่อปรับระดับความสูงของพัดลมประกอบในส่วนของใบพัดครับหมุนตามเข็มเพื่อ เอาฝาครอบ ใบพัด ล็อกใบพัดออกนะครับ หมุนเอาตัวล็อก ฝา ใบพัดออก เอาตัวหูหิ้วอยู่ด้านบนนะครับ การประกอบนี้เหมือนพัดลมไฟบ้านเลยนะครับเอาให้มั่นใจว่าแน่นนะครับ ใส่ใบพัดเข้าไปนะครับ จะมีสลักล็อกแกนอยู่ หมุนล็อกแบบทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นประกอบฝาหน้าครับ ตรงนี้จะมีรูนะครับจะมีรูแล้วก็เขาจะให้น็อตเล็กๆมาในใบคู่มือด้วยระวังหายนะครับจะเป็นแบบนี้ ถุงน็อตนะครับ เราเอา มาล็อกรูตรงนี้ พอแน่นมือก็พอครับอันนี้ จากนั้นเราทำการล็อกได้เลยนะครับ อันนี้ก็แค่กดลงเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็เป็นการประกอบเสร็จสิ้นครับมาดูในตัวของส่วนพัดลมที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สิบหก นิ้วมอเตอร์ brushless นะฮะใบพัดก็จะเป็นใบพัดพลาสติกตัว ห้า ใบพัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวชุดฝั่ง control มอเตอร์อยู่ตรงนี้หรือปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันมีได้ทั้งทั้งรีโมทนะครับแล้วก็ในตัวในตัวมอเตอร์ที่พัดลมเลยนะฮะอันนี้อันนี้คือลำโพงนะฮะนะครับมีลำโพงไว้ฟังเพลงด้วยแล้วก็เปิดบลูทูธอันนี้กดเปิดพัดลมนะฮะอันนี้สายพัดลมตั้งเวลานะครับความแรงของ พัดลมนะครับตรงนี้ชาร์จมือถือนะครับมีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ตัว Type C เองเดี๋ยวผมมาลองที่ manual ดูนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะโชว์จะโชว์ speed ที่เบอร์หกนะครับตอนนี้ขีดแบตเตอรี่มีอยู่สี่ขีดคือขีดเต็มนะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เบอร์หกนะฮะ เสียงเบามากนะครับเนื่องจากเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ สามารถเพิ่มตรงนี้ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสอง speed นะครับ อ่า ความแรงก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็จะมีเสียง เพิ่มขึ้นมานะครับคือคือเสียงก็จะดังขึ้นมากว่า ตาม speed ของมันนะฮะ อันนี้ลดลงไปก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นตัวไฟนะครับอ่านี้เปิดไฟนะครับ กรณีมีไฟกลางคืนด้วย ถ้ากลางคืนช่วงที่แบบเราจะเข้าห้องน้ำไม่ต้องการเปิดไฟหลอดใหญ่นะครับ เราก็เปิดอันนี้เป็นให้มีแสงสว่างได้นะครับ สองระดับนะฮะ ตัวนี้กดสายนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดสาย นะพัดลมก็จะส่าย แต่ที่นี้ผมชอบมากเลยครับ นะครับ การส่ายของพัดลมนะฮะ มันส่ายเหมือนพัดลมไฟบ้านปกติเลยนะครับ เคยใช้พัดลมโซล่าเซลล์ที่แบบส่ายได้ บางครั้งมันส่ายช้ามากนะครับ แต่นี่ก็คือการส่ายเนี่ย ส่ายได้ปกติเลยนะฮะ สามารถกดส่ายได้นะครับ ด้านหลังนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นสเปค แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยก็ประกอบเองนะครับจาก ในบริษัทของ Smart Tech อยู่แล้วนะครับ สเปคพัดลม สิบหก นิ้ว ขนาดกำลังไฟที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แรงดันชาร์จ ยี่สิบ โวลต์ สิบสี่ถึงยี่สิบ โวลต์นะฮะ แบตเตอรี่เนี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ ลิเธียมไอออนนะ เจ็ดจุดแปด แอมป์เลย เป็นแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ด้วย แผงเขาให้มาถึง สามสิบ วัตต์แบบโมโนนะฮะ ปรับระดับได้ สิบสอง ระดับนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมพามาแกะดูแบตเตอรี่ก่อน ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ก็เปิดออกมาตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ Smart Tech นะครับ ลิเธียมไอออน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับ แล้วก็วันที่ ประกอบแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแค่ ซ็อกเก็ตนะครับ ไม่ต้องบัดกรีเนี่ยครับ นั่นหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะ เราสามารถสั่งแบตเตอรี่จาก Smart Tech อะมาเปลี่ยนเองก็ได้ ไม่ต้องส่งกลับไปนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะ แล้วเราก็เอามาเสียบเอา เพราะตรงนี้มันเป็นสลักเฉยๆ ไม่ต้องบัดกรี ถอดสลักออกนะครับ แบตจากโรงงานก็จะเป็นสลักมาให้เหมือนกันนะฮะ บวกลบให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปคืนนะฮะ เท่านี้ก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ปิดตัวฝาหลังนะฮะ ตัวพัดลมนะฮะ ตรงเนี้ย เราสามารถคลายแล้วก็ยืดได้นะครับ ยืดความสูงอีกได้นะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นก็คือการล็อกนะครับ แต่ว่า ปกติแล้วผมเอาไว้ต่ำสุดนะฮะ แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสูงแล้วนะครับ เราก็ล็อก ส่วนการงอของตัวใบพัดนะครับ จุดงออยู่ตรงนี้เราคลายออกนะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะทำการงอได้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมปิดไม่ให้มันส่ายก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันก็งอได้แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้มันจะพังนะครับ คลายออกให้สุด ก็สามารถงอได้แบบนี้ เราก็ล็อก คืนนะฮะ ต้องการขนาดไหนก็หมุนล็อกคืนนะครับ ทีนี้ผมมาทดสอบในส่วนของการเชื่อมบลูทูธนะครับ ตัวนี้พัดลมตัวนี้เรากดตรงนี้หนึ่งครั้ง นะครับ นี่คือการเปิดบลูทูธแล้ว ทีนี้ชื่อบลูทูธก็จะขึ้นตามในภาพเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมบลูทูธแล้วก็ลองเปิดนะฮะ นี่คือการเชื่อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกเอาวิดีโอของบ้านหลังน้อยละกันนะฮะ
ระบบโซล่าเซลล์ถึงจะบอกว่าง่ายขนาดไหน
นี่ครับ
แต่มันยังมีเรื่องยากอยู่ตรงนี้แหละครับ แผงโซล่าเซลล์
นะ
เราต้องต่อแผงโซล่าเซลล์ให้ได้ก่อนค่อยวิ่งสายไปหาระบบหรือตู้สำเร็จมีสองอย่าง
เราสามารถลดที่เสียงได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ ลดเสียงที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มที่นี่
การต่ออนุกรมสายสองแผงนี้
นะครับ
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ห้อยลงมาไม่ต่ออะไร
นิดหนึ่งนะครับก็คือ ในส่วนของบลูทูธเนี่ยเราจะ
ห้อยลงมานะต่ออนุกรมก็คือ
สามารถ
แผงที่หนึ่งแผงที่สองเอา
ลด ผ่านมือถือแล้วก็ลดผ่านรีโมทได้เท่านั้นไม่สามารถที่จะ
ยกแผง แผงที่สอง เรียบร้อยนี่คือต่ออนุกรมอันนี้ต่ออนุกรมนะครับจากนั้นสายไฟหนึ่งเชือกนะครับบวกลบ
มาลดเสียงผ่านในนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานของบลูทูธนะครับ
วิ่งเข้า control นี่คือการต่ออนุกรมนะครับ
อันนี้คือการเพิ่มเสียงนะครับนี่ครับ
พลาดมา ระบบมาขนานกับสายบวกแผงที่สองการขนานมันต้องมีชุดขนานเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
ทีนี้ในส่วนของไฟอาร์จีบี ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ชอบนะครับเรามาที่ปุ่มบลูทูธตรงนี้กดค้างนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะขนานได้เลยนะแต่ว่าเราขนานผ่านสลิปชุดขนานก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางทีก็จะเป็นตัวสั้นๆ
มันก็จะหายไปนะครับแต่ว่าบลูทูธก็ยังทำงานปกติ นะครับส่วนถ้าจะเปิดหลอดไฟเราก็สามารถเปิดได้นะครับ
ทีก็เป็นตัวใหญ่ๆต่อระบบโซลาร์เซลล์ถึงจะบอกว่าง่ายขนาดไหน แต่มันยังมีเรื่องยากอยู่ตรงนี้แหละครับแผงโซลาร์เซลล์
เนี่ยครับแต่ว่า อาร์จีบีจะหายไปเผื่อบางท่านไม่ชอบเพราะว่ากลางคืนบางทีมันก็กระพริบ
เราต้องต่อแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้ก่อนค่อยวิ่งสายไปหา สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ห้อยลงมายังไม่ได้ต่ออะไรเลยสาย
ก็สามารถปิดตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูที่รีโมทกันครับ
ห้อยลงมานะต่อ
รีโมทเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับซึ่งรีโมทอ่ะเขาจะใส่ฐานมาให้เลยนะครับอันนี้ปุ่มปิดนะครับอันนี้เพิ่มความแรงพัดลมลดความแรงนะครับอันนี้เพิ่มเสียงเพลงผ่านบลูทูธเล่นเพลงนะครับสามารถกดเลื่อนไปได้นะครับกดเลื่อนเพลงแล้วก็ตัวนี้เปิดไฟตัวนี้ตั้งเวลาปิดตัวนี้ส่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่ายให้ดูก่อนนะฮะกดปุ่มตรงนี้นะฮะ อ่านะครับพัดลมก็จะส่ายตามนี้ อันนี้คือการสั่งผ่านรีโมทซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกนะฮะ แล้วผมจะเร่งความแรงขึ้นนะครับ อันนี้ลดลงอันนี้เพิ่มขึ้นนะครับเร่งความแรงอยู่ตรงนี้อันนี้ลดลงนะฮะ กดเร่งไปนะครับ ก็เริ่มแรงขึ้นแล้ว นะครับอันนี้สุดแล้วนะครับ ทีนี้ปิดนะครับอ่าก็จะปิดผ่านตัว รีโมทได้เลยนะครับอันนี้เปิดขึ้นนะครับ เริ่มที่เบอร์หกนะฮะ เพิ่มความแรงเจ็ด แปดนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับก็คือได้สองแหล่งจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาให้มาด้วยแล้วก็จากอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไฟบ้านด้วยซึ่งอันนี้ก็คือการใช้งานที่แบบถ้าบ้านเราไฟดับพัดลมตัวนี้ก็ไม่ดับครับซึ่งเหมาะมากแก่ครัวเรือนเดี๋ยวผมจะมาชาร์จ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะฮะ สายแผงโซลาร์เซลล์เขามีมาให้ห้าเมตรซึ่งจุดชาร์จไฟอยู่ด้านหลังนะครับ ชาร์จไฟบ้านก็เสียบที่เดียวกันชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ก็เสียบที่เดียวกันนะครับตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับให้มาเป็นแบบ mono เลยนะครับ สามสิบ วัตต์แผงที่สิบห้าโวลต์สเปคด้านหลังแผงนะครับ ทีนี้มาดูจุดชาร์จไฟนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะที่เดียวกันเดี๋ยวผมจะ เสียบชาร์จได้เลยนะ เสียบชาร์จได้เลยเดี๋ยวแล้วเราก็ไปดูนะครับที่หน้าจอของพัดลม ตอนนี้กำลังชาร์จไฟนะครับ ระดับแบตเตอรี่กระพริบที่หมายเลขสี่นะฮะ มีระดับอยู่ทั้งหมดสี่ระดับ แล้วก็ที่โชว์ตรงนี้คือระดับของความแรงของ speed พัดลมนะฮะ นี่คือการชาร์จไฟจากแผง ส่วนชาร์จจากไฟบ้านเราก็เสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ ถ้าเต็มจะสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชาร์จกันก่อนนะครับ ก็เสียบปุ่มเสียบ จุดเดียวกันนะครับของการชาร์จไฟ สถานะการชาร์จก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็คือการชาร์จไฟจากไฟบ้านนะฮะ ปุ่มนี้จะแดงอยู่นะครับ ถ้าเต็มสถานะนี้จะขึ้นสีเขียวให้เรารู้นะครับ พอร์ตชาร์จมือถือนะครับ จะมีอยู่สองพอร์ตนะครับ อันนี้ Type แบบ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ Type แบบ Type C นะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จได้ทั้งสองพอร์ตนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบชาร์จให้ดูนะครับ อันนี้ Type C นะครับ อ่าชาร์จเข้าแล้วนะ นะครับ อันนี้วางไว้ต่อไป ยู เอส บี นะครับ อ่าเข้าแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ fast charge นะครับ คือสามารถสำรองชาร์จมือถือได้ ในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ถ้าเราใช้ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแดดดีและองศาได้นะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราใช้อะแดปเตอร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ อันนี้ก็คือการการชาร์จไฟนะฮะสำหรับบ้านเรือนทุกบ้านเลยนะครับ เหมาะกับสำหรับบ้านเรือนทุกบ้านเลยที่จะเอาพัดลมตัวนี้ไปใช้นะครับหนึ่งมันไม่ได้ต้องเสียค่าไฟมาก ถ้าเราชาร์จไปด้วยนะครับ ใช้ไปด้วยก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือสำรองช่วงไฟดับได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าไฟฟ้าดับในช่วงกลางคืนนะครับ เราทำการเสียบตัวนี้ไปด้วยใช้ไปด้วยในครัวเรือนปกติเนี่ย ถ้าไฟฟ้าดับตัวนี้ก็จะไม่ดับ เพราะว่าเขาใช้ไฟจากแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือการที่พัดลมตัวนี้ซึ่งมันตอบโจทย์นะครับ ในทุกสถานที่ไม่ว่าจะมีไฟถึงหรือเปล่าหรือไฟ ไม่ถึงก็ตามนะฮะชาร์จจากแผงโซล่าเซลล์ก็ได้ ชาร์จจากไฟบ้านก็ได้ สามารถสายซ้ายขวาก็ได้ ยืดปรับความสูงได้นะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยในช่วงกลางวันหรือเวลาไหนก็ตามเราอยากเอาพัดลมตัวเนี้ยนะครับไปวางตรงจุดที่เราจะนั่งหน้าบ้านอะไรก็ตามก็สามารถที่จะยกไปได้เลยนะครับ แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยมันไม่เหมาะแก่การพกพาไปแคมปิ้งอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะถอดออกไปแล้วไปประกอบที่หน้างานได้ อันนี้ก็ แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ แต่สำหรับบ้านเรือนแล้วเหมาะมากๆครับ ทีนี้ชั่วโมงการใช้งานครับ ถ้า เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเราสามารถใช้ได้ หกถึงสิบแปด ชั่วโมงเลย อันนี้ตามสเปคที่เขาบอกมาทีนี้ผมได้ทำการทดสอบนะครับ แนะนำการใช้งานตั้งแต่เบอร์ แปด ลงมา speed ของพัดลมนะครับ ผมทดสอบที่เบอร์ แปด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงได้นะครับ ก็คือเปิดพัดลมอย่างเดียวไม่ได้ชาร์จมือถือด้วย แล้วก็ไม่ได้เปิดลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ ถ้าการใช้งานถ้าเราเปิดเบอร์ สิบสอง เลยก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง อันนี้ในส่วนของพัดลมอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปบริหารเอา โดยเฉพาะในส่วนสถานที่ไม่มีไฟถึงอย่างเช่น บ้านสวนเถียงนาต่างๆ ที่เราต้องชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ใช้ไปด้วยบริหารไปด้วย ถ้าเราเปิดพัดลมด้วย เราเปิดฟังเพลงหรือดูหนังผ่านลำโพงบลูทูธนี้ด้วยนะฮะ มันก็จะกินไฟเพิ่มนั่นเองนะครับ ชั่วโมงการใช้งานก็จะลดลงไป เพราะฉะนั้นทางนี้ทางนั้นต้องบริหารเอาครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ off grid ระบบหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าพัดลมโซล่าเซลล์เป็นระบบ off grid มันมีในส่วนของแผงโซล่าเซลล์ มันมีในส่วนของโหลดที่เป็นมอเตอร์พัดลม แล้วก็แบตเตอรี่ระบบชาร์จอยู่ข้างในนั่นแหละครับ คือระบบ off grid เล็กๆนั่นเองนะครับ ส่วนราคา Smart Tech เขาจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมจัดส่งสามารถสั่งซื้อได้โดยตรงกับทาง Smart Tech เอง เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดการสั่งซื้อพัดลมตัวนี้ไว้ใต้คลิปแล้วกัน หรือสามารถสั่งโดยตรงกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับ สนใจพี่ก็ทักแชทนะครับ รายละเอียดผมจะลงให้ใต้คลิปแล้วกัน ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ